รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลาย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับเราสองคนดิฉันดลฤดีชัยสมบัติค่ะ
ดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
อ่ะ เทศกาลสงกรานต์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณดลฤดีอ่าสวัสดีวันสงกรานต์นะคะ
อืม
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะสำหรับ
ค่ะ อืม
ทุกท่านด้วย
เป็นไงบ้างสงกรานต์ปีนี้
ก็ได้ไปเล่นน้ำเนาะอ่าแล้วก็ไปพักผ่อนนะคะ
อือฮึ ค่ะ ก็ดี
ที่ทะเลนะก็แบบไปชาร์จแบต
รถติดไหม
รถติดไหมไม่ติดค่ะเพราะว่าดิฉันเขาเรียกว่าอะไรอะแบบเหมือนสวนคนอื่นอะคือคนอื่นเขาออกไปแล้วดิฉันตามไปทีหลังแล้วก็กลับก่อนซึ่งเขายังไม่ได้กลับเข้ากรุงเทพมารถก็เลยไม่ติดอ่า
อืม อ๋อ เออ ที่มีบางคนนะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงการจราจรที่เขาเล่นน้ำสงกรานต์กันแบบเยอะๆอืม
อ๋อ แล้วนี่บางคนยังไม่กลับนะคุณรู้ป่ะ
ค่ะ
คือลายาวถึงวันอาทิตย์นี้เลย
ใช่ก็ก็ลาอีกสองวันเนาะสิบเจ็ดสิบแปด
อ่า ใช่ ใช่แล้วก็สองอาทิตย์เนาะ
สองวัน
แล้วก็กลับมาอีกที
ใช่
วันจันทร์เนี่ย น่าจะครบทุกที่แล้ว
เต็มรูปแบบละ <laughs> ค่ะ
นะคะ อ่า ก็ใครมีใครเข้ามาแล้วบ้าง อ่ะ อย่างเพิ่งมาเนาะ
ค่ะ
กำลัง กำลังจะบอกว่าแฟนคลับเราใครไปเที่ยวที่ไหนอะ บอกกันบ้าง เม้มบอกกันบ้างนะคะ
อืม
คุยกันในรายการนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็นี่บอก บอก บอกก่อนว่า เดี๋ยวคือดิฉันไปหาของมาอีกแล้วนะคุณ
อ่ะได้แล้วใช่ไหม
<laughs> เนี่ย มีของมาอีกแล้ว เดี๋ยวจะมาชวนแจกของกันอีกเออ
ร่วมสนุกกัน เนาะ
นะ ก็ติดตามกันไว้นะคะ
ค่ะ
หาของมาเรื่อยๆอ่ะ
วันนี้อาจจะ ยังไม่มาครบทุกคนไง
เพิ่งใช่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 
อาจจะยังบางท่านก็ยังเล่นน้ำสงกรานต์อยู่อ่าหรือแบบว่าทำกิจกรรมกับครอบครัวอยู่เนาะ
ใช่ใช่นะคะ อ่า ค่ะ อ่าก็เดี๋ยวรอ
ก็เดี๋ยวรอพร้อมๆกัน
อังคารหน้าอังคารหน้านะคะแต่ว่าบอกให้เตรียมตัวไว้ก่อนเนาะว่าเดี๋ยวเราก็
วอร์มมือ
<laughs> วอร์มมือใช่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 
<laughs> ค่ะแล้วก็วอร์มสายตาอ่ะ
แต่ว่าบอกเอ๊ะเดี๋ยวค่อยบอกท้ายรายการดีกว่าไว้ค่อยแบบบอกเป็นหินท้ายรายการ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก แค่บอกว่าให้เตรียมเข้ามาร่วมกิจกรรมกันในวันอังคารหน้าดีกว่าเนาะจะได้เพื่อความเป็นธรรม
ให้เตรียม อ่า อ่าโอเค อ่าเพื่อความเป็นธรรม
อ่าเผื่อบางท่านอาจจะแบบไม่ได้ดูอืม
ไม่เออใช่วันนี้อาจจะแบบเนาะ
ใช่
ยังหยุดอยู่อะไรอย่างนี้นะอ้าวแหม
อะไรอย่างนี้หรือไปเล่นน้ำหรือ
อ่า
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อยู่อะไรก็ว่ากันไปนะ
ค่ะ อ่ะแล้วก็เมื่อวันอังคารคุณกัญญา
อ่าสวัสดีวันสงกรานต์สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะคุณสุจิตาซูนะคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ อ่าไปเที่ยวไหนมา
คุณสมคุณยายสมจิตนะคะ
คุณยายสมจิตได้ไปไหนมาหรือเปล่าคะ <laughs> อ่ะก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาดิฉันพูดเรื่องของภาพรวมการใช้พลังงานขั้นต้นเนาะ
ค่ะ
ของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานว่าปีนี้
อืม
อ่าการใช้พลังงานขั้นต้นของประเทศไทยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
วันนี้ก็มีอีกตัวเลขหนึ่งใช่ไหมคะคุณกัญญาอืม
อ่าแต่ว่าเป็นตัวเลขของทางกรมธุรกิจพลังงานนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นการเปิดเผยในเรื่องของการใช้น้ำมันนะคะในช่วงสองเดือนแรกของปีนี้นะคะก็บอกว่าโตประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยคุณสราวุธแก้วตาทิพย์อธิบดีกรมธุรกิจพลังงานนะคะบอกว่าการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะตอนนี้เฉลี่ยที่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าหมื่นหกพันสามร้อยสิบเอ็ด บาร์เรลต่อวันนะคะเพิ่มขึ้น
อืม
เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ
อืม
ส่วนมูลค่าการนำเข้าค่ะก็ แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ล้านบาทต่อเดือนนะคะ
ค่ะ
ถ้าเรามาแบ่งเป็นน้ำมันดิบนะคะก็อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบ บาร์เรลต่อวันนะเพิ่มขึ้น
อืม
สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมูลค่าการนำเข้าก็
ค่ะ
แปดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทต่อเดือนนะคะ
อือฮึค่ะ
แล้วก็น้ำมันสำเร็จรูปค่ะ สองหมื่นสี่พันแปดสิบเอ็ด บาร์เรลต่อวันนะคะลดลง
อือฮึ
ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมลดลงเยอะอยู่เนาะอืม
มูลค่าการนำเข้า เยอะมากนะคะก็พอสมควรเนาะ
ค่ะ อือฮึ
มูลค่าการนำเข้าก็ หนึ่งพันห้าร้อยสี่ ล้านบาทต่อเดือนนะคะ
ค่ะ
และเราก็มีการส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า
อืม
บาร์เรลต่อวัน
อืม
ลดลง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะมูลค่าการส่งออกก็
อือฮึ
หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
นะ
ล้านบาทต่อเดือน
น้ำมันสำเร็จรูปนี่เราส่งออกมากกว่านำเข้านะแต่อย่าไปดูน้ำมันดิบนะ
ค่ะ
<laughs> น้ำมันดิบนี้นำเข้าเยอะมากเป็นล้านบาร์เรลต่อวันเลยนะอืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาดูในเรื่องของการใช้น้ำมันกันบ้างนะคะภาพรวมนะคะก็เดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็มีการใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านลิตรต่อวันนะคะเพิ่มขึ้น
อืม
สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
ค่ะ อือฮึ
ก็เป็นผลมาจากมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ภาพรวมการท่องเที่ยวก็ฟื้นตัวดีขึ้น
หมอมีมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวไง
ใช่
พวกฟรีวีซ่าเอ่ยพวกยกเว้นนู่นนี่นั่นเอ่ย
เนี่ยแล้วเดี๋ยว ช่วงกลางปีเนี่ยเดี๋ยวจะมีเหมือน
เที่ยวด้วยกันไทยเที่ยวไทยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เที่ยวด้วยกันอ่าใช่อะไรอย่างนี้
อ๋อ
ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ว่าดิฉันรอมากเลยนะอย่างเงี้ย คือได้มี
ฉันลองว่าหลายๆคนรอนะ
มีโอกาสได้ใช้นะ
ใช่ แล้วก็จะมีเขาจะแยกเป็นจังหวัดหลักเนาะ
เออ
แล้วก็เมืองรอง
ก็ เมืองหลักเมืองรอง อ่า
อ่า ใช่ก็จะส่วนลดก็จะแตกต่างกันไป
โอเค
ก็รอดูนะคะ
อืมค่ะ ค่ะอืม
มาดูในเรื่องของการใช้น้ำมันกลุ่มเบนซินนะคะ ก็มีการใช้เฉลี่ยประมาณ
อืม
สามสิบสอง ล้านลิตรต่อวันนะคะ ลดลงหนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่ะ
อื
ถ้าแบ่งย่อยไปอีกนะ
ม
ก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด อันนี้ลดลงมาเยอะเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ หกจุดแปด ล้านลิตรต่อวันนะคะ
อืม
อี ยี่สิบ ค่ะ ลดลงมาอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง ล้านลิตรต่อวันนะคะ
ค่ะ
เบนซินลดลงมาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามแปด ล้านลิตรต่อวัน
อืม
ส่วน อี แปดสิบห้า คือแบบน้อยมากๆเลย
อืม
ศูนย์จุดศูนย์หก
ดิฉันว่าใกล้ละใกล้ได้ยกออกไปละ
ล้านลิตรต่อวัน อืม ใกล้แล้ว
เพราะว่าเขาก็ใช้กลไกตลาดนะในการที่จะแบบให้มันใช้น้อยลงเรื่อยๆไม่มีขาย
ค่ะ บางสถานีบริการอาจจะไม่มีขายแล้ว ไม่มีจำหน่ายแล้วเนาะอืม
ไม่มีขาย เออ ก็เอาจริงๆก็อยากจะให้ยกออกไปบ้างอะ
ให้ลดไปบ้าง
เออไม่งั้นแบบเกรดน้ำมันบ้านเราในในปั๊มนี่เยอะเหลือเกินนะคะ
ค่ะ แต่ว่าตัวที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มเบนซินเบนซินนะคะ
อืม
คือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า
ค่ะ
นะคะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ
อือฮึ
สิบเก้า ล้านลิตรต่อวันนะคะก็เราจะเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวของการใช้กลุ่มเบนซินแล้ว
ค่ะ อืมมันจะกระทบค่อยๆกระทบไปเรื่อยๆ
เพราะว่า อ่า ลดลงไปเรื่อยๆ เพราะว่า
อืม
มียานยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถอี
อืม
วี เข้ามาแทนที่
คือมันขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อย
พอตอนนี้ราคารถเขาแข่งกัน ลดราคาลงมาเยอะมาก
ๆอืม
ก็เป็นผลดีสำหรับคนใช้เนาะ ก็หันไปเปลี่ยนใช้รถ
ค่ะ
อี วี มากขึ้นนะคะ
อือฮึ
ตอนนี้มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นถึง ห้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
สำหรับรถยนต์ทั่วไปที่ไม่เกิน เจ็ด คนนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนที่ตอนนี้
อืม
เขาเรียกอะไรแบบเหมือนมันเชื่อมถึงกันมากขึ้น
อ่ามีหลายสายมากขึ้นคนก็มาใช้ระบบขนส่งมวลชน
อ่า ใช่เชื่อมต่อกันได้ ใช่
สาธารณะมากขึ้น
ใช่
ซึ่งดิฉันเนี่ยใช้บ่อยมากเลยนะคุณรู้ไหม
ค่ะ อืม ฉันก็ใช้
ถ้าเวลาแบบเข้าไปแบบเขาเรียกว่าในเมืองเลยกันละเรียกในเมืองแล้วกันแถวแถวสยามแถวแถวอะไรแบบนั้นที่แบบไม่ควรเอารถเข้าไปเพราะว่ารถมันติดอะไรเงี้ย
ในเมืองเขาเรียกในเมืองเนาะ <laughs> ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
หรือว่าแบบออกไปแบบไปไกลๆอย่างนี้นะอย่างแบบสายสีเขียวก็จะมีคูคตใช่ไหม
อืม แต่ว่า อ่าแต่ว่าเราถึง รถไฟฟ้าเราถึงเนาะอ่าใช่
เคฮะ ใช่เออดิฉันก็จะใช้รถไฟฟ้าไม่ต้องหาที่จอดรถไม่ต้องเติมน้ำมันไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยอืม
ดิฉันก็ ใช่สะดวกนะคะ อ่ะ
ค่ะอืม
ก็ทำให้นะคะ การขยายตัวของรถไฟฟ้าขน ขนส่งมวลชนเนี่ย เพิ่มขึ้นมาเป็น แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ
อืมผู้โดยสารใช้เพิ่มขึ้นอืมเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยมาทดแทนตัวน้ำมันกลุ่มเบนซินอือฮึค่ะ
อ่า ใช่ ถูกต้องค่ะ เบนซินใช่แต่ว่าในส่วนของน้ำมันดีเซลนะคะ ก็ยังมีการใช้อยู่นะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นอยู่ แต่ว่าเพิ่มขึ้นก็ไม่มากเนาะ ประมาณ หกสิบเก้า ล้านลิตรต่อวัน เพิ่มขึ้น
อ่า
ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมีทั้งในส่วนของดีเซลหมุนเร็วธรรมดานะคะ นี่เพิ่มขึ้นมา หกสิบเก้า ล้านลิตรต่อวันนะคะ บียี่สิบ
อืม
ค่ะ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ล้านลิตรต่อวันอันนี้ก็จะคล้ายๆอ่าใช่ก็จะค่อยๆน้อยลงไป
อันนี้ก็จะคล้ายๆอีแปดสิบห้าเพราะว่าบียี่สิบ เนี่ยจะเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นนะเขาทำออกมาแบบช่วย
รองรับ
อ่ารองรับเรื่องของราคาน้ำมันแพงใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่นี้ก็ลดลงเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะในอนาคตมันจะมันจะ
ยังไงต่อ
เออไม่รู้เหมือนกันต้องรอดู
<laughs> ก็รอดูนะคะ ส่วนการใช้น้ำมันอากาศยานเชิงพาณิชย์นะคะ
อืม
หรือว่า
อืม
เจ็ต เอ วัน นะคะ ก็ตอนนี้เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ
อืม
เกือบยี่สิบ
อืม
ล้านลิตรต่อวันแล้วนะ
ค่ะ
เพิ่มขึ้น สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์นะ
อือฮึ
ก็เนี่ยอย่างที่บอกมีการท่องเที่ยวข้ามประเทศไปมา
เดินทาง ในประเทศต่างประเทศอืม
ใช่ใช่
แล้วก็เติบโตมาตลอดเลยนะ เจ็ตเอวันเนี่ย
ตั้งแต่ โควิด
หลังโควิดอ่าตั้งแต่หลังโควิด
ใช่ ตอนโควิดนี่แทบจะเป็นศูนย์เลย
หายไปเลย หายไปเลย
<laughs> ค่ะ
อืมนะคะอืม
อ่าตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ส่วนการใช้ก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือ แอล พี จี นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม ล้านกิโลกรัมต่อวันนะคะเพิ่มขึ้น
อือฮึ
สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าแบ่งเป็นภาคครัวเรือนนะคะ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ประมาณ หก ล้านกิโลกรัมต่อวัน
อืม
ภาคปิโตรเคมีประมาณ เจ็ด ล้านกิโลกรัมต่อวันนะคะ ภาคอุตสาหกรรมก็
ค่ะ
สองจุดหนึ่ง ล้านกิโลกรัมต่อวัน
อือฮึ
ส่วนภาคขนส่งอันนี้ลดลง
อ่า สามภาคเมื่อกี้เพิ่มขึ้นอืม
อ่า ใช่ลดลงอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม ล้านกิโลกรัมต่อวันก็เหตุผลเดียวกัน
คนอันนี้ก็คนก็ไม่ค่อยใช้รถเติม แอล พี จี แล้วนะน้อยลงก็จะมีแบบ
น้อยลงแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นรถ อีวี
รถแท็กซี่นะ
ค่ะ
อ่า ส่วนใหญ่
แท็กซี่อี วี ก็เริ่มเห็นแล้วนะ
ใช่ไหม
อ่า เริ่มเห็นมากขึ้นแล้ว
อ่า
แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
ใช่
ส่วนการใช้ก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์หรือว่า เอ็น จี วี นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ล้านกิโลกรัมต่อวันนะคะ ลดลง สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
อืมอันนี้ก็น้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆ
นะคะ อ่า
เพราะว่าจำนวนสถานีบริการก็น้อยลงรถที่เติมก็เริ่มน้อยลง
ก็น้อยลง ส่วนใหญ่จะเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่นะคะอ่ะขอสวัสดีคุณนุ้ยพิษโลกหน่อยนะคะ
อืม
สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ
อ่า วันอังคารหน้านะ
ไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง
วันอังคารหน้านะ
อืม
อย่าลืมนะ
ค่ะ เรามีกิจกรรมนะ
เราหาของมาแจก มาร่วมกิจกรรมสนุกๆกันเนาะเนี่ย แต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร ให้ติดตามกันไว้
ค่ะ
นะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกเรื่อยๆ
อืม
อังคารหน้าจะได้เข้ามาดูกัน แบบว่า คือจัดไปไม่มีอะไรร่วมกับแบบแฟนคลับก็เหงาๆอ่ะคุณเออแบบ
คิดถึงนะ <laughs> อยากแบบว่าโต้ตอบกันอะไรอย่างเงี้ยอ่าค่ะ
ไปหาของมาแจกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ อันนี้ไปอีกหนึ่งบริษัทนะคะ ชื่อบริษัท Unisus Green Energy ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบวางผังโครงการติดตั้ง แล้วก็ให้บริการระบบสาธารณูปโภคส่วนกลาง
ค่ะ
สำหรับโครงการภาคเอกชนรายแรกในประเทศไทยนะ
อืม
เขามีการเปิดตัวนวัตกรรมล่าสุดนะ ที่ชื่อว่า Cooling as a Service นะคะ ซึ่งตัวย่อก็คือ ซี เอ เอ เอส นะคะ
อือฮึ
อ่า
ค่ะ
ไปพร้อมระบบสาธารณูปโภคส่วนกลางนะ หรือว่า District Utility System นะ ไปเปิดตัวครั้งแรกเลยนะ ในงาน Nova Expo สองพันยี่สิบห้า นะคะ อ่ะ เมื่อเร็วๆนี้เอง
อืม ค่ะ
ซึ่งคุณกมลตันพิพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Unisus Green Energy เนี่ยบอกว่า Unisus Green Energy เนี่ยเป็นบริษัทร่วมทุนของ บี กริม อี อี ซี Engineering Network
ค่ะ
กับ Magnolia Quality Development Corporation
อืม
ก็ร่วมกันนะคะในการที่เข้ามาปฏิวัติวงการอสังหาริมทรัพย์อ่าใช่ไหม
อ่าค่ะพัฒนาวงการอสังหา
อ่า โดยการแบบนำความเชี่ยวชาญในเรื่องของการให้บริการระบบสาธารณูปโภคเนี่ยมาช่วยพัฒนาโครงการเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายนะคะพร้อมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยแล้วก็ทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ยมีความน่าอยู่มากขึ้นนะคะ
อือฮึค่ะ
ซึ่ง ตัวที่ Unisys Green Energy เนี่ยเอามาโชว์แล้วก็มาเปิดให้บริการไอตัวซี
อืม
เอ เอ เอส เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นบริการผลิตน้ำเย็นอ่า
อือฮึค่ะ
เพื่อใช้ในการปรับอากาศภายในอาคารคือเอาน้ำเย็นมาทำเป็นแบบ ระบบปรับอากาศอะไรเงี้ยนะก็คือ
อื ม
District Cooling อะแหละอ่าใช่ไหมก็เขาเรียกว่ามันเป็นบริการที่แบบ
อ่าใช่
ทำให้แบบความมีความยืดหยุ่นแล้วก็คิดค่าใช้จ่ายตามการใช้งานพลังงานความเย็นที่เกิดขึ้นจริง
อือฮึค่ะ
เฮ้ยอันนี้ดีนะ
ใช่
ถูกไหม
ใช่คือเราใช้แค่ไหนก็จ่ายแค่นั้น
เออ ใช่ไหมเออแล้วคิดตามความเย็นที่เกิดขึ้นจริงอ่ะเออไปถึงขนาดนี้แล้วอ่ะนะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ออกแบบมาสำหรับโครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะที่มีความต้องการใช้ความเย็นมากกว่า สามพัน อาร์ ที ขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
แล้วไอ้ตัวบริการตัวเนี้ยมันยังช่วยให้เจ้าของอาคารเนี่ย ลดภาระการลงทุนแล้วก็การบริหารจัดการที่เกิดขึ้นจากการใช้ระบบ
ความเย็นทั่วไปเนาะอาจจะใช้ไฟเยอะอันนั้น
ทั่วไปอ่ะความเย็นทั่วไปอะไรเงี้ย อ่าเพราะว่าเจ้าของอาคารเนี่ยไม่ต้องลงทุนติดตั้งระบบผลิตน้ำเย็นไง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องบริหารหรือว่าซ่อมบำรุงระบบดังกล่าวด้วย
อืม
ก็คือทางนี้จะมาจัดการให้เลยนะ
อืมก็คือดูแลหมดเลยอา
อ่า ใช่ Unisys Green Energy เนี่ยเขาจะมาดูแลหมดเลย
ค่ะ ตั้งแต่ ระบบผลิตน้ำเย็น
ติดตั้งติดตั้งให้
อา ค่ะ
ดูแลแบบเดินระบบส่งน้ำเย็นบำรุงรักษาทำให้หมด
ก็คือครบวงจรเลยคือเราเป็นเจ้าของอสังหานี่คือสบายเลยไม่ต้องมารับผิดชอบตรงนี้เพราะบางครั้งมันจุกจิกเนาะ
ใช่ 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 อืมอืม
ค่ะ
แล้วก็ทำไปถึงการตรวจสอบการใช้พลังงานความเย็นแบบ
อืม
real time เลยนะอ่ะเพราะเขาเพราะเขาคิดตามความเย็นไง
อา สามารถดูได้เลย ที่เราใช้
เออใช่ไหมส่วนนั้นอันเนี้ยมันเลยทำให้แบบมันช่วยลดต้นทุนโดยรวมได้ คือเขาประมาณการไว้นะน่าจะลดห้าต้นทุนให้เจ้าของอาคารได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะระบบปรับอากาศต้องบอกว่ามันใช้ไฟเยอะถูกไหมคุณ
ค่ะ ใช่เปลืองไฟนะบ้านเรายังเปลืองไฟเลยกินไฟ
อ่า ใช่ใช่
ค่ะ
ซึ่งยิ่งยิ่ง ลดได้อย่างนี้เนาะโอ้คือเพิ่ม ระบบความทำทำความเย็นด้วย
อือฮึ
เพิ่มความเสถียรในการปฏิบัติการของระบบในระยะยาวด้วยลดต้นทุนด้วยอันเนี้ยถ้าใช้เยอะๆมันไปช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระบบ
ค่ะ
ผลิตน้ำเย็นแล้วก็ส่งเสริม ในเรื่องของความยั่งยืนด้วยนะอ่าถูกไหมเพราะมันใช้ทรัพยากรน้อยลงไงนะคะซึ่งตอนนี้ไอ้ตัวบริการ
อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ
ซี เอ เอ เอส เนี่ยเขาให้บริการแล้วนะไปทำและพวก ของโครงการ Mixed Use อะไรพวกเนี้ย โครงการห้างสรรพสินค้าเนี่ยในโรงพยาบาลหรือว่าอาคารสำนักงานอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็เริ่มไปทำแล้วนะคะ อืม อ่ะ แล้วก็ไปกันที่อันไหนดี อีกเรื่องหนึ่งอ่ะ อีก อีกหนึ่งอัน
อืม
แต่อันนี้เป็น บี กิม Power อ่านะคะ
ค่ะ
เขาไปจับมือร่วมกับ Lexco Next อ่า Lexco Next เป็นอยู่ในกลุ่มของ เอส ซี จี Chemical
S อ่าค่ะ
หรือว่า เอสซีจีซีนะคะ
เอสซีจีซีค่ะ
นี่เขามีการลงนาม
อืม
บันทึกความร่วมมือในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วม แล้วก็โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนด้วย Digital Solution อัจฉริยะ ดี อาร์ เอส by Repconex นะคะ
อือฮึค่ะ
อ่า แล้วก็คือ คือคุณฮาราลิงประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท บี กิม Power จำกัดมหาชนเนี่ย ก็บอกว่าคือ บี กิม เนี่ยร่วมกับทาง Lexco Next ใช่ไหมของ
ค่ะ
เอส ซี จี ซีเนี่ย
อืม
เพื่อที่จะยกระดับแล้วก็เพิ่มศักยภาพในการพัฒนาพวกพลังงานสะอาด
พลังงานสะอาด
ก็จะทำในสองโครงการหลักนะ
ค่ะ
โครงการหนึ่งก็คือโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเดินโรงไฟฟ้าด้วย Digital Solution ให้กับโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วม
อืม
แล้วก็โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน
ค่ะ
ก็คือเอาความเชี่ยวชาญด้าน Digital Solution
อ่ะ
ของ Refco Next เนี่ย
มาใช้
มาใช้บริหารจัดการภายในโรงไฟฟ้า
โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนของทางบีกิมเนาะอืม
ใช่ ทำให้เขาที่สามารถผลิตพลังงานสะอาด
ค่ะ
ได้มากขึ้น ส่วนอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการโซลาร์ฟาร์มลอยน้ำขนาด
อืม ก็มาใช้ในโครงการนี้ด้วย
สิบห้าจุดเก้า เมกะวัตต์ อันเนี้ย อันเนี้ยคือทาง เอส ซี จี ซี บอกว่าเขามีการเอาไอ้ตัวทุ่นลอยน้ำจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
นวัตกรรมทุ่นลอยน้ำ
ที่เขาไว้แบบวางแผง
สำหรับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์
อ่าวางแผงโซลาร์เซลล์
ก็คือมันก็คือพลาสติกเกรดพิเศษอะที่เขาทำมาเป็นทุ่นอะ
ค่ะ แข็งแรงแต่เบาเนาะ
อ่า มันก็ยึดโยงเป็นแพแบบใหญ่ๆอะเอามาวางบนผิวน้ำในอ่างเก็บน้ำในอะไรแบบเนี้ย
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เอาแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย
ไปตั้งบนนั้น
อ่าใช่ ซึ่งแบบประโยชน์คือบอกได้เลยว่า เอส ซี จี เป็นเจ้าแรกเลยนะ ที่ดิฉันเห็นทำตรงเนี้ย
ที่ทำ อ่าดิฉันก็เห็นโครงการแรกของเขาเนาะ
อ่า ใช่ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีอีกหลายโครงการตามมา
ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะมีเขาเรียกว่ามี solution ตรงนี้ มีเทคโนโลยีตรงนี้ ก็เอาไปติดตั้งให้กับโซลาร์ฟาร์มลอยน้ำของ บี กิม Power เนี่ยในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ที่ชลบุรีด้วยอ่านะก็เป็นการแบบร่วมมือกันในเรื่องที่จะทำให้แบบโครงการผลิตไฟฟ้าของ
ค่ะ อือหือ
บี กิม เนี่ยเขามีประสิทธิภาพสูงขึ้น
ในการผลิตไฟฟ้ามากขึ้นเนาะก็ถึง
อืม
สิบเก้าจุดห้า เมกะวัตต์เลยทีเดียวนะคะ
ใช่ อ่ะ แล้วก็ก่อนเข้ารายการอ่ะ คุยกับคุณกัญญา
ว่า
ว่า เอ้ยเนี่ย
อืม
โอ อาร์ เขาทำอะไรนะ ทำ
พี ที ที Station
อ่า เขาทำโปรโมชั่นทำแพ็กเกจ
โปรโมชั่น อ่า ในช่วงวันสงกรานต์
เรื่อง ช่วงสงกรานต์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งบางโปรโมชั่นก็จะสิ้นสุดวันนี้นะถือว่าวันนี้เป็น
ใช่ก็อย่างเช่นเรื่องของการไม่ปรับขึ้นราคาน้ำมัน อันเนี้ยไม่ขึ้นนะคะ
อ่า
ก็พรุ่งนี้มารอดูกัน
อ่า ใช่พรุ่งนี้ว่ากันนะใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่ามันยังมีโปรอื่นแพ็กเกจอื่นนะ
ใช่ค่ะ อืม ที่น่าสนใจ
ใช่ ที่ยังมีต่อเนื่องนะ ได้จนถึงแบบสิ้นเดือนนี้หรือแบบเดือนหน้าเลยนะ
ใช่ค่ะ บางโปรแกรมก็ไปถึงเดือนมิถุนายนเลยทีเดียวนะคะอ่ะ
เออ ใช่ไหมอ่า ก็หม่อมหลวงปรีทองทองใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนเนี่ย
อืม
อ่า หรือว่า โอ อาร์ เนี่ยเขาก็พูดถึงนะ
ค่ะ
เรื่องที่ โอ อาร์
อืม
อ่า ทำในเรื่องของ เรื่องของโปรโมชั่นนะแพ็กเกจในช่วงสงกรานต์ให้กับคนไทยใช่ไหม
ค่ะ อ่า คืนความสุข ค่ะ
เขาทำอะไรนะ ที่บอกว่า อ่า ช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบเจ็ดเมษายนเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่ปรับขึ้นราคาน้ำมันรวมหก
ใช่ใช่ค่ะ
วันถูกไหม
อ่ะ
อ่า แล้วก็
แล้วก็ยังทำปั๊ม พี ที ที Station เนี่ย
อืม
เป็นจุดแวะพักที่พร้อมแบบเหมือนพร้อมที่เราเข้าไป
อืม เหนื่อยเมื่อยเอ่อ
ผ่อนคลายจากการขับรถ อ่า ไปเติมเต็มความสุขที่นั่นก็ถึงวันนี้
ใช่ไหม ใช่ไหม อ่า เขาเรียกว่าอะไร จุดช่วยเหลือเพื่อนเดินทางใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า ซึ่งสงกรานต์จบไปแล้ว แต่โปรยังไม่จบ อ่าใช่
ยังไม่จบ ยังไม่จบ เพราะว่ายังมีการเดินทางกันอยู่ไงวันนี้
ใช่ ถูก
แล้วก็มีอันอื่นด้วยไหม
คือ มี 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 ก็นี่ไง อย่างเช่น เอ่อ สถานีบริการ พี ที ที Station ใช่ไหม
ค่ะ
เขามอบโปรโมชั่นพิเศษเบนซินลดสนั่น
อืม
<laughs> โปรโมชั่นคือแบบดูบิ๊กบึ้มมากนะ
อ่า ก็สำหรับสมาชิก
สำหรับ
Blue Plus
เออ
นะ
เนี่ย ที่ไปเติมน้ำมันเกรดมาตรฐาน Extra Safe นะ
ค่ะ
กลุ่มเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอล์นะ
อืม
อ่ะ ได้หมดเลยนะ รับส่วนลดเนี่ย ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ อ่า ส่วนคนที่เติมเกรดพรีเมียม
พรีเมียม
ซูเปอร์พาวเวอร์เนี่ย
ซูเปอร์พาวเวอร์อ่า อันนี้
อ่าแล้วก็แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะ
ค่ะ
อันเนี้ยส่วนลดนะ เพิ่มเป็น สาม บาทต่อลิตรนะคุณ
อืม แต่ว่าถ้าคุณเป็นสมาชิก
อ่า
มีแบบว่า
ไม่ต้องชำระค่าน้ำมันผ่าน
Explorer
ต้องชำระค่าน้ำมันผ่าน Explore Wallet
อ่าใช่
ไอตัวแอป Explore จำได้ไหม
ใช่ใช่
อ่า
อันนี้แหละจะเพิ่มความแรงเพิ่มคูณพัดเนี่ย
เพิ่มแต้ม
เพิ่มไปอีก เออ
บลูพัดคูณสอง
พัสไปเลยคูณสอง ใช
อ่า
่
ก็คือถ้าจ่ายปกติธรรมดาก็เป็นส่วนลดน้ำมันอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดชำระผ่าน
ลดสามบาท อ่า อืม
แอปผ่าน Explore Wallet เนี่ย
ค่ะ
ก็ได้บลูพัดคูณสองไป
เพิ่มไปเลยสองเท่า
เออดีนะเออ
อืมนะ จุใจกันไปเลย
ใช่แล้ว
ยังไม่พอนะ
น้ำดื่ม
ยังได้น้ำดื่มอีกอ่า
ต้องมาแน่นอน
ใช่นะคะ
หกร้อยมิลลิลิตรอ่าฟรีนะคุณแต่อันนี้คือต้องเติม
ขนาด ค่ะฟรีเลยอืม
ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะ
ก็จนถึงวันที่
อืม
สามสิบ มิถุนายนเลยนะ
ใช่
เลื่อนไปเลยแบบยาวๆ
ใช่ ใช่อ่า
อ่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องอะไรนะโปรโมชั่นรับฟรีป่ะ
แต่ว่าถ้าคุณเติมภายในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้อ่า
เมษายน
อันนี้ได้หกร้อย
อืม
เหมือนกัน
ใช่อันนี้รับฟรีน้ำดื่มอืมใช่นะคะอ่ะแล้วก็ไทยเด็ดคุณไทยเด็ด
หนึ่งขวด อันนี้ครบห้าร้อยบาทเอง อืม
เออไทยเด็ดเขาก็มีโปรเนาะ
ค่ะ
รับฟรีกระเป๋าผ้าไทยเด็ดนะเด็ดตลอดปีดีตลอดไปไม่ชอบมากเลยอะ
<chuckles> ชอบชื่อใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหม
ค่ะ
จากแบรนด์ อิมปานิต Limited Edition โอ้โหแสดงว่าแบรนด์นี้ต้องดังมากนะคะคุณ
อื ม ค่ะ
เมื่อซื้อสินค้าไทยเด็ดครบสามร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปต่อใบเสร็จนะที่ร้านไทยเด็ดใน
อืม
พี ที Station นะคุณ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เฉพาะที่เข้าร่วมรายการนะอันนี้นะได้ถึงวันที่ยี่สิบพฤษภาคมนี้เลยนะ
ก็ยาวๆไปเดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าใครต้องการที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ
เออ ใช่ไหม ต้องการฟิตออโต้
อ่า ใช่ ต้องไปที่ศูนย์บริการยานยนต์ Fit Auto นะคะเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกรดหมื่นโลนะคะ
อืม ค่ะ
ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่
อือหือ
เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท
อื
อ่า
ม
ยังมีการ
วิถูกเนาะ
ถูกไหม
ถูก
อ่า นะและยังมีสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นบริการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อืม อือหือ พี ทีที Lubricant อืม
พีที Lubricants นะคะ ก็มีการฟรีค่าแรงและก็ไส้กรองด้วย
โอ้ค่ากองฟรีด้วย
ใครสมมติว่าถ้าใครไปเที่ยวมาเงินหมดแล้ว ก็สามารถผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ สิบ เดือน
จริงเหรอคุณ
ใช่ ก็คือถ้าแบบ
<laughs> โอ้ยสุดยอด
บางครั้งไปเที่ยวมาแล้ว ใช้จ่ายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้อันนี้ไปก่อน
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ยังสามารถตรวจเช็คสภาพรถยนต์ฟรีด้วย สามสิบห้ารายการนะคะ ก็จนถึงวันที่
อืม
สามสิบ เมษายนนี้เช่นเดียวกันนะคะ ที่ Fit Auto นะคะ
อืม อันนี้ทุกสาขาเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ปิดท้ายกันที่ก๊าซหุงต้มปตทนะ
อันนี้ทุกบ้านต้องเกือบใช้นะ แบบบ้านที่แบบเป็นครอบครัว
เออต้องหมดพอดีเลยว่าต้องหมดพอดี
อ่า ใช่ แก๊สนะคะ ใช้ไปเยอะช่วงสงกรานต์
<laughs> เออ ก็มอบส่วนลดค่าบริการมัดจำถังก๊าซปตทขนาดสิบห้ากิโลกรัมสองร้อยบาทนะคะเมื่อใส่คอเอ่อใส่โค้ดนะคะ
ค่ะ อืม อืม
New Tank หนึ่งห้าอ่านะคะแล้วก็รับส่วนลดสินค้ายี่สิบบาทก็ใส่โค้ด
สิบห้า อ่า
Summer หกแปด
ค่ะ
<laughs> น่ารักจังเลยอ่ะ
แต่ว่าอันนี้ต้องสั่งผ่านแอปพลิเคชันอ่ะโอ
เออ แอปพลิเคชัน โออาร์ แอล พี จี อ่าขนาดใดก็ได้นะคุณเออ
จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้เช่นเดียวกันนะคะ
เออ นะคะบางคนคิดว่าแบบเอ้ยโปรหมดละช่วงสงกรานต์อันนี้
ยังไม่หมดนะคะอืม
อันนี้เรามาย้ำกันนะคะเผื่อหลายๆท่านแบบว่าอ่า
ในช่วงสงกรานต์แบบนี้เนาะ
ยัง ใช่
จะได้
สงกรานต์อาจจะหยุดไปเที่ยวไงยังแบบว่าเอ้ยยังไม่ได้กลับมาใช้อันนั้นอันนี้เลยอะไรอย่างงี้อ่าเขาก็มี
ใช้บริการ อ่าใช่ค่ะก็สามารถใช้บริการกันได้นะคะจนถึงส่วนใหญ่ก็ถึงสิ้นเดือนนี้
อืม อืม
อืม
อืมอย่าลืมนะคุณเด็ดตลอดปีดีตลอดไป
ค่ะ อันนั้นถึงพฤษภาคมวันที่ ยี่สิบ นะคะ
<laughs> นะคะเดี๋ยวจะลองไปดูที่อยากเห็นมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ไอ้กระเป๋าผ้าเนี่ยไอ้แบรนด์ Impanit Limited Edition เนี่ย อยากเห็นว่า
ได้มาหรือยังดิฉันก็ยังเลย
อยากไปดูอยากไปดู
ดิฉันดิฉันแค่ไปใช้บริการในส่วนของคาเฟ่เมซอนที่ก่อนหน้านี้
อืม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเข้าร้านไทยเด็ดกัน
ที่บอกว่าซื้อสองแก้วอ่าแล้วจะได้กระเป๋าซองกันน้ำ
อืม อ๋อ
ดิฉันก็ไปจัดมาละ
เอาจริงเหรอ
<laughs> ทาสการตลาดค่ะ
เออเออเนี่ย
ใช่ค่ะ
ได้เลยนะคะอ่ะถ้าใครแบบว่าเฮ้ยใครแบบได้มาแล้วเอามาโชว์หน่อยแล้วนะนะคะ
อืม ได้
เออ
ค่ะ
เดี๋ยว วันนี้พอละไม่อยากแบบจัดมากเดี๋ยวกลัวแบบว่า
ใช่ เบื่อกันเนาะเพราะว่าแบบเอ้ยอยากจะพักผ่อนอ่าใช่ยังเป็นบางท่านยังหยุดอยู่หรือว่าเพิ่งเริ่มทำงานวันแรก
เออ อยากสบายสบายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมยังควันหลงสงกรานต์อยู่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวอังคารหน้าอย่าลืมนะมาเจอกันนะบ่ายโมงนะคะเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเราก็
ค่ะ
ไปหามาละของเอาของมาแจกกันรอดูว่าใช่
จะเป็นอะไรมาลุ้นกันแล้วก็จะกิจกรรมไงก็ลุ้นกันนะ
ใช่ แล้วก็ระหว่างนี้วอร์มนิ้วไว้ก่อนนะด้วยการไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางของเรานะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เอเนอร์จีไทม์ออนไลน์ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยนิวส์ ขีดออนไลน์ ดอท คอม
ค่ะ
Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram
พอดแคสต์
TikTok
พอดแคสต์ X ด้วยค่ะ
แล้วก็ X ด้วย โดยเฉพาะ TikTok น่ะ
เดี๋ยวเราจะมีอ่า
เข้าไปเลยนะ ใน Energy Time Online กับ Thai News ขีดออนไลน์นะ TikTok นะดิฉันแนะนำนะว่าให้เข้าไป
ค่ะ
follow ไป ทดลองกดไลค์กดอะไรกันก่อนนะอ่าเพราะว่า
อืม
TikTok เราตอนนี้เนี่ยเราก็ฟีดอะไรค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะอืม
ค่ะ
นะไม่อยากบอกเดี๋ยวค่อยมาบอกวันอังคารอืม
ไม่ยังไม่บอกกลุ่มไปก่อนนะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะวันอังคารมาเจอกัน
บอกบอกแค่ว่าไป follow TikTok ไว้แล้วกัน
ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะ
วันนี้ก็เนาะ
แล้วเดี๋ยวไว้ อังคารหน้านะคะเจอกันวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลาย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน